ครับสวัสดีครับพบกับเราอีกแล้วครับทางช่อง Design Family ช่วง DIY by Dad ครับครอบครัวน่ารักนักออกแบบพบกันอีกแล้วนะครับ กับเรื่องราวดีๆคลิปดีๆครับมีสาระมากมายครับ DIY ทำกันเอาเองได้นะครับไม่ต้องงอช่างถูกดีมีราคาทำกันเอาเองนะครับวันนี้คุณพ่อก็มีคลิปมานำเสนอกับการที่จะต้องแก้ปัญหา เรื่องหนึ่งที่จะหลายๆท่านอาจจะเจอประจำเลยนะครับก็คือว่าการใช้งานของลูกหมูนะครับซึ่งจริงๆแล้วที่คุณพ่อเคยบอกคุณพ่อมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายแต่ว่าบางครั้งก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าด้วยความที่มันเสียงดังนะครับก็ ไม่อยากรบกวนเพื่อนบ้านหรือก็รบกวนคนในบ้านสมาชิกในบ้านนะครับก็เลย จะใช้อุปกรณ์ที่น้อยชิ้นแต่วันนี้ เผอิญคุณพ่อมีปัญหาแบบนี้หลายครั้งแล้วก็ ลองวิธีแก้ปัญหาหลายทีและหลายหลายรูปแบบวิธีแล้วมันก็ไม่สำเร็จจน หลายๆครั้งหลังเนี่ย ทำแบบเนี้ยทุกครั้งแล้วมันก็ใช้งานได้ปกติแล้วก็แก้ปัญหามันได้ทุกครั้งก็เลยอยากเอาเรื่องราวดีๆเนี่ยวันนี้เราไม่ได้มาทำงานไม้ทำงานอะไรก็คือว่าเราจะเอาเรื่องราวดีๆเนี่ยมาแก้ปัญหามาบอกให้เพื่อนๆไปลองทำดูว่าเพื่อนๆจะถ้าเกิดเจอปัญหาแบบเดียวกันน่ะ เวลาตัดแล้วมันฉลับลงพื้นหรือมันอะไรเงี้ยใบมันดูดแล้วมันติดซึ่งมันจะมีไอ้ตัวขันน่ะมันก็ขันไม่ออกใช้คีมล็อก ก็แล้วมันเอาไม่ออกเพราะว่าด้วยความที่มันดูดแรงสำหรับพวกใบ เขาเรียกอะไรใบที่เป็นใบตัดไม้หรือเป็นใบตัดกระเบื้องอ่ะเวลาเราตัดแล้วฉลับลงพื้นนะก็จะเกิดปัญหานี้กับอีกปัญหาหนึ่งก็คือพวกใบตัดเหล็กอย่างเงี้ยใบไฟเบอร์มันตัดแล้วมันดูดเหมือนกันแล้วใบมันแตกทีนี้เราต้องเปลี่ยนใบเอาออกไม่ได้เนี่ยก็จะมาบอกวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นง่ายๆคิดว่าน่าจะจริงๆแล้วคือไอ้เบื้องต้นเนี่ยมันคงแก้ปัญหากันได้น่าจะได้เกือบทุกคนนะอุปกรณ์ที่จะต้องมีจริงๆไม่ได้มีอะไรมากเลยคือคุณพ่อลองหมดแล้วทั้งคีมล็อกทั้งตัวงัด นะทั้งตัวเอาอะไรตะปูมาตอกคอนกรีตมาตอกอะไรเนี่ยตามผู้ใหญ่เขาบอกเนี่ยหรือตามช่างบอกเนี่ยซึ่งมันทำให้เป็นรอยมากมายเลยเต็มไปหมดเลยก็คือว่าลองหลายรูปแบบแล้วมันก็ไม่ได้ผลเพราะว่ามันหนีบแรงมากมันดูดแรงมากนะทีเนี้ย เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวคุณพ่อก็จะ มาบอกวิธีการว่าเอามันออกยังไงกับใบลูกหมูที่มันติดแน่นมากนะ ก็อุปกรณ์ที่ต้องมีก็ต้องมีปากกาจับมือจับอย่างเงี้ยแต่ว่าบ้านใครที่มีตัวใหญ่กว่านี้จะดีมากนะตัวใหญ่กว่านี้จะดีมากนะอันนี้คือคุณพ่อซื้อมา200กว่าบาทคือแบบเอามาจับอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ว่าด้วยความที่แบบ บ้านของคุณพ่อไม่มีเนื้อที่มากก็เลยไม่ได้ซื้อตัวใหญ่มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ก็เอาเท่าที่ใช้ได้ที่เพื่อนๆพอหาซื้อได้ก็แล้วกันอย่างเงี้ยมันพอซื้อกันได้หรือถ้าเกิดเราไปตามพวก โรงช่างหรืออะไรเงี้ยร้านช่างตัดลงตัดเหล็กอะไรเงี้ยให้เขาหนีบแล้วเราสะบัดก็ออกแล้วแหละนะลองดูนะครับเบื้องต้นเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยอย่างของคุณพ่อเนี่ยใบตัดไม้เนี่ยที่เป็นใบตัดเลื่อยเนี่ยใบอย่างเงี้ยใบอย่างเงี้ยที่เขาเรียกใบตัดไม้เนี่ย คือมันติดไปตัดไม้แล้วมันฉลับลงพื้นเนี่ยมันแตกเสร็จแล้วมันติดเพราะมันดูดมากทีนี้คุณพ่อก็พยายามหาวิธีตอกเอาคีมล็อกมันล็อกแล้วอะไรแล้วเนี่ยจนมันถลอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่ออกสักที นะจนคุณพ่อโมโหคุณพ่อก็เลยกะว่าจะตัดทิ้งเลยตัดไปถึงข้างในแล้วค่อยๆตัดแล้วค่อยๆบิดมันออกให้มันขาดเงี้ย พอตัดไปได้สักพักหนึ่งใบมันแข็งมากอ่ะ ก็ กลัวอันตรายอีกนะแต่บอกตรงๆเลยนะใบตัดแบบนี้ไม่แนะนำให้เอามาใช้กับลูกหมูนะแต่เขาก็มีขายแหละแต่ว่าจริงๆไม่แนะนำให้มาใช้เพราะว่าแรงเหวี่ยงของลูกหมูมันเยอะมากอะเวลามันฉลับหรืออะไรเนี่ยข้อมือเราไม่แข็งอะมันเอาไม่อยู่บางคนนี่ข้อมือแข็งยังเอาไม่อยู่เลยนะฉลับเข้านี่ฟันเข้าตัวได้นะ ก็ไม่แนะนำถ้าเกิดคุณจะใช้เป็นพวกใบตัดอย่างเงี้ย ก็ไปใช้เป็นวงเดือนดีกว่าแนะนำเป็นวงเดือนดีกว่ามันปลอดภัยกว่าพัน safety กว่าเยอะนะไอ้ตัวนี้มันด้วยการถือข้อมือแรงเหวี่ยงมันเยอะนะ โอเคนะก็เบื้องต้นเนี่ยที่คุณพ่อแก้ปัญหาประมาณ 3-4 ครั้งอะที่มันติดหนักๆเลยใช้ถุงมือจับอย่างเงี้ยแล้วก็กดปุ่มบิดอย่างเงี้ยบิดเท่าไหร่ก็บิดไม่ออกนะเนี่ยมันแข็งมาก เนี่ย คุณพ่อหาอะไรมาจับก่อนมันคมเนี่ย ปวดปุ่มตรงด้านหลังนะเนี่ยแล้วก็หมุนออกตามลูกศรออกมันไม่ออก มันไม่ออกเนี่ยทำยังไงก็ไม่ออก เก่งมือสุดๆแล้วมันไม่ออก นะ ก็ อันเนี้ยเราก็ถ้าเรามีขาเหล็กขาโต๊ะหรืออะไรเงี้ยเราก็ไปหนีบกับขาโต๊ะนะ อันนี้คุณพ่อก็ เอา หนีบเลย รูเนี่ยนะฉีดไว้สักพักหนึ่งสัก1 นาที นะแล้วเราก็ อันนี้ไม่ยากคลิปนี้ไม่มีอะไรมากลองไปทำกันดูนะครับคิดว่าน่าจะออกกันหลายๆคนที่มันตึงนะครับเราก็ต้องกลับไปทางนี้ ต้องหมุนพักไปข้างหน้าอย่างนี้นะ ตามลูกศร พักไปทางนี้นะ ก็เหมือนเดิม นะตอนนี้คุณพ่อล็อกไว้ละมันล็อกละ เราค่อยๆกดไปข้างหน้าเนี่ย นะครับ ก็ออก คือมันด้วยความที่มันดูดอะมันแข็งมันหนีบ เวลามันเราตัดใบตัดเนี่ยมันไปฉลับลงพื้นอะฟึบมันตะกุยเพราะว่า เวลาเราเปิดสวิตช์ใบตัดอะใบตัดมันจะหมุนไปข้างหน้าอย่างนี้นึกออกไหมครับ มันหมุนไปข้างหน้าอย่างนี้ถ้าเราใช้คว่ำมือเนี่ยมันก็หมุนมาทางนี้ หมุนมาทางนี้ใช่ไหมทีนี้เวลามันตัดฉลับลงพื้นเนี่ยมันขูดไปข้างหน้าเนี่ยมันทำให้ ตรงเนี้ยแผ่นไอ้ตรงตัวเนี้ยมันดูดหมุนเข้าไปอีกแรงดูดมันหมุนเข้าไปอีกมันทำให้หมุนแน่นนะครับ ครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้คุณพ่อก็จะแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้วิธีนี้ง่ายมากที่สุดเลยและปลอดภัยไม่อันตรายด้วยแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าไอ้ตุ่มนี้เป็นรอยเพราะตอนนี้ศักยภาพของตุ่มเนี่ยเป็นรอยมากเลย เนี่ยเพราะว่าผ่านการตอกผ่านการอะไร เนี่ยบีบด้วยประแจบีบด้วยคีมล็อกอะไรเงี้ยมันครูดไปหมดเลยไง นะส่วนถ้าเป็นใบแบบเนี้ย มันจะมีประเภทที่หนึ่งก็คือมันไม่มีกระดาษแบบนี้ นะครับไม่มีกระดาษในนี้มันเป็นกระดาษเนี่ยมันเป็นกระดาษแข็ง มันเป็นกระดาษมันมีกระดาษเงี้ยก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเวลาเราตัด แล้วใบมันแตกเกิดอุบัติเหตุคือใบมันแตก ทีเนี้ยแล้วมันเกิดแรงดูดด้วยเนี่ยแล้วถ้าหนีบแล้ว มันไม่ออกมันแตกเหมือนเดิมยิ่งหนีบยิ่งแตกเนี่ย เราต้องเอาไขควงอ่ะก็คือเราหักใบออกให้หมดเลยนะ หักใบที่แตกออกให้หมดเลยให้เหลือแค่เหมือนเป็นแค่อย่างเงี้ยลักษณะอย่างนี้ แค่นี้เองเป็นแค่ลักษณะอย่างนี้นะ มันก็จะเหมือนกับว่าไอ้วงเนี้ยวงที่แตกอยู่ข้างในแล้วเราค่อยทำการเอา ไอ้เนี่ยมาเคาะออก นะครับเนี่ยสมมุติว่ามันแตกไปแล้วเนี่ยมันก็จะเท่ากับอันเนี้ยเหมือนเป็นเหรียญบาทเหรียญ10 บาทเนี้ยเราค่อยเอา ไขควงแบน นะฮะที่ไม่ใช้แล้วเล็กๆอ่ะ มาค่อยๆกระเทาะกระเทาะกระเทาะให้มันแตกให้หมดพอแตกหมดปุ๊บ มันก็จะหลวม นะฮะไม่ได้กระเทาะที่เหล็กนะกระเทาะที่ใบเลย ใบที่มันแตกเราหักใบออกให้หมดก่อน แล้วเราก็กระเทาะตรงร่องกลางมันนะทีละนิดทีละนิดทีละนิดกระเทาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนใบมันแตกหมดมันจะเหลือแต่กระดาษ พอใบเหลือคือมันแตกออกหมดปุ๊บกระดาษมันจะเหลือแต่เฉพาะกระดาษในนี้คือถ้าเป็นใบแบบที่ไม่มีกระดาษแข็งอย่างเงี้ยนะ เราก็ทำลักษณะเดียวกันคือหักใบออกให้หมดเลยเพราะถ้ามันแตกไปแล้วเนี่ยใบแตกไปแล้วนะพูดถึงเรื่องใบมันแตกไปแล้ว ก็หักออกให้หมดเลยแล้วเราก็ค่อยเอาไขควงแบน ค้อนตอกวงในที่มันหักเหลืออยู่ข้างในเนี่ยค่อยๆตอกอย่างนี้จนมันแตก แตกแตกแตกปุ๊บ มันหลุดปุ๊บหลุดปุ๊บมันเท่ากับมันไม่มีไอ้นี้อยู่ข้างในแล้วมันก็จะอยู่ประมาณลักษณะนี้ สมมติว่าคุณพ่อต่อไปแล้ว นะครับ เนี่ยมันก็จะเหลือร่องอยู่เงี้ย มันจะหนีบไว้อยู่ประมาณเนี้ยแล้วก็ตอกกระเทาะไปตุ๊ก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 ไปกระเทาะไปนะเอาไขควงแบนกระเทาะไปปุ๊บปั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 ๊บไปเรื่อยๆนะ กระเทาะกระเทาะหมุนไปหมุนนี้ก็เทาะกระเทาะกระเทาะไปจนมันแตกมันจะเป็นร่องเงี้ยเราก็ขันออกได้เลยนะ คือพูดง่ายๆเราทำให้ใบนี้มันแตกไปเลยแต่ถ้าติดลักษณะเนี้ยนะไม่ว่าจะเป็นใบตัดกระเบื้องหรือตัดไม้นะ เราก็ทำแบบเดียวกันก็คือใช้ปากกาตัวนี้หนีบถ้าบ้านใครมีเป็นแท่นโต๊ะตัดยันใหญ่ๆแท่นปากกาใหญ่ๆก็ใช้ปากกาหนีบได้เลยนะ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าคุณพ่อก็เลยเอาปัญหาที่เจอ มาเล่าสู่กันฟัง <coughs> ว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเจอเหตุการณ์เดียวกับคุณพ่อคือมันติดแล้วออกไม่ได้ต้องส่งช่างส่งอะไรเงี้ย ซึ่งส่งช่างไปก็หลายวันบางที 2-3 วันยังไม่ได้หรือเป็นอาทิตย์ก็ยังไม่ได้เพราะบางทีช่างเขาติดงานอื่นอยู่เขาไม่มีเวลามาทำให้ แต่จริงๆหลักการมันคือใบมันม้วนไปทางไหนอ่ะพอมันฟันลงไปที่พื้นหรือไปฟันลงไม้มันหนีบเงี้ยคือแรงหนีบมันหมุนไปข้างหน้ามันทำให้เพิ่มแรงตรงเนี้ยตัวเนี้ยบิดเข้าหากันหนักเข้าไปอีกนะเบื้องต้นก็ฉีดน้ำมันเข้าไปก่อนทิ้งไว้สัก 1-2 นาที แล้วเราก็เอาตัวนี้หนีบถ้ามีตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่หนีบหนีบให้แน่น แล้วก็หมุนตามลูกศรก็คือทางเนี้ยคือหมุนออกก็คือพูดง่ายๆว่าเวลาถ้าแผ่นอยู่อย่างนี้ก็คือหมุนไปทางนี้มันออกเราก็คือจับตั้งแล้วก็ค่อยๆกดมัน กดไปข้างหน้า กดไปข้างหน้าอย่างนี้ นะย้อนกลับไปตามลูกศรมันเนี่ยเห็นไหม ลูกศรมันบอกว่าให้ไปทางนี้เราจับปุ๊บเราก็กดไปข้างหน้าปุ๊บ นะค่อยๆกดดันดันไปทีละนิดเขย่าเขย่าก็ได้สักพักนึงมันจะค่อยๆหลวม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 เสร็จปุ๊บมันจะเริ่มฟรีปุ๊บรู้สึกได้ว่ามันหมุนฟืดออกมาอย่างนี้แล้วเราก็ขันออกได้เลย นะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเอาปัญหามาบอกว่าคุณพ่อประสบปัญหาแบบนี้แล้วก็อยากให้เพื่อนๆแก้ปัญหาแบบเดียวกันได้เองแล้วก็บางคนก็หงุดหงิดอ่ะบางทีอาจจะต้องแบบลงทุนไปซื้อตัวใหม่เลยอะไรเงี้ยต้องรีบใช้มีนะ มีหลายๆคนเป็นแบบนี้เหมือนกัน คือบางทีแบบร้านก็แก้ปัญหาให้ไม่ได้ก็ บอกให้ซื้อตัวใหม่ไปเลยก็มีนะ อันนี้ก็เลยหาวิธีมาแก้ปัญหาให้เพราะว่าคุณพ่อก็เจอบ่อย จนคุณพ่อเนี่ยทำจนมันเยินหมดแล้วก็เลย มาเจอวิธีเนี้ยคือทำลองจับปากกาดูอะแล้วพอโดนอีกหลายๆครั้งก็เลยทำแบบนี้มันก็หลุดออกตลอด แล้วเพื่อนๆลองเอาไปลองทำตามกันดูก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยมีแบบนี้ง่ายๆก็มีแค่นี้นะครับอุปกรณ์ที่แก้ปัญหาในการเอาใบลูกหมูที่มันติดแน่นๆออกนะโดยที่ไม่ต้องไปตอกไปเคาะไปอะไรให้ไอ้ตัวนี้มันเสียด้วยนะครับ ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามแล้วกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับให้กับเราช่อง Design Family ช่วง DIY by Dad นะครับครอบครัวน่ารักนักออกแบบไปแล้วครับคลิปหน้ามีอะไรมานำเสนออีกเดี๋ยวก็จะ ลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับ อย่าลืมเข้าไปติดตามรับชมนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายลองไปทำกันดูนะครับทำได้ไม่ได้ไงแจ้งมาบอกกันด้วยแต่คุณพ่อลองหลายครั้งแล้วว่าแบบนี้ได้ผลนะครับลองไปทำกันดูครับไปแล้ว